เอาใหม่เอาใหม่ โอเคพร้อมแล้วค่ะ
ไม่ติดพี่ทินสวัสดีครับผมชื่อคุณแพรรัตน์นะครับที่บ้านมีอยู่สี่คน มีพ่อพ่อชื่อดำนะครับพ่อเป็นม้าลายแม่แม่ชื่อปุปุลินแม่เป็นแสงยังตามากเลย
ลูกออกมาเป็นหมูบ้า
แม่นะคะแม่ชื่อปุปุลินแม่เป็นปีศาจเป็ดมีพี่ชื่อลูกปาล์มพี่เป็นแรดแล้วก็ผมนะคะชื่อว่ามอมน้อยเป็นวอมแบทนะคะที่บ้านเราเป็นสัตว์สี่ตัวพี่จะเรียกว่าคุณปุ๊กเป๊กนะคะตอน
มอมแบทคืออะไรวะ มอมแบทคืออะไรอ่ะ
วอมแบทคล้ายๆอะไรแล้วนะ
อยู่ที่บ้าน วอมแบทคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเป็นลูกครึ่งผสมระหว่าง
นี่นะคะพระอาทิตย์กำลังลงโทษมันว่าพ่อแม่มันเองอะค่ะ
จิงโจ้นะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะคล้ายหมีมากกว่ามันจะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักหน้าตาแอ๊บแบ๊วแบบว่าบ้องแบ๊ว
ดู
ไม่รู้จักเหรอ
ต่างจากตัว
มันเหมือนกันกับหมูป่าไหม
ไม่เหมือนจ้าว่าแบบฉลาดแสนรู้น่ารักแอ๊บแบ๊ว
ถ้าเราเลือกเป็นตัวอ่อนเนี่ย
นะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นมห้าทับเจ็ดแล้วมีพี่มี
ตัวนิ่มนะ
ตัวอะไรนะ
พี่
ตัวนิ่ม
นิ่ม
อุบาทแล้วนั่นตัวนิ่มนะไม่มีขนมี
<laughs>
กล้องกล้องมีพี่นะคะพี่พี่อยู่ที่บ้านเนี่ยเรียกพี่ว่าอีแรดเรียกแม่ว่ายายประดินเรียกพ่อว่าดำยักษ์เรียกตัวเองว่าคุณวอมแบทเวลาโมโหแม่ก็ยายประดินอย่างนี้
โอ๊ยเจ็บ อะไรอ่ะ อะไรนะเรียกอะไรนะ
เย็ดประดิน
ประดินคืออะไร
ยายประดินไง
ประดินคืออะไรอ่ะ
เย็ดประดิน
เป็นชื่อของแม่เราเอง
ประดิน
กล้องนะครับ
เออเวลาเราโมโหแม่เราเรียกนางสาลี
เวลาโมโหดำมันก็จะบอกดำว่าดำไปไกลไปไม่ก็
เรียกนางสาลี
นี่นะคะด่าพ่อแล้วนะคะ
ดำไปนอนอย่างนี้หรือไม่ก็ส่วนใหญ่ที่จะพูดบ่อยๆก็คือดำบ้าไปแล้วอย่างนี้นะคะเวลาอยู่บ้าน
อ๋อแล้วไม่ใช่ว่าหมาที่บ้านก็ชื่อดำเหรอคะ
บอกแกเป็นพี่น้องไก่พิงเหรอ
มา บ้าไม่รู้จักกันหรอไม่ใช่
เวลามันโกรธกับแม่มันจะเรียก
หมาที่บ้านนะคะชื่อ
เรียกว่า
ดำน้อยน้อยดำน้อยน้อยตายไปแล้วจริงอย่าไม่เอาหน้าดำกล้องชัดเกิน
ไม่ได้เบอร์ จีนจีน
เนอดำน้อยน้อยตายไปแล้วนะครับศพของดำน้อยน้อยอยู่ในที่ดินหน้าบ้าน
ก็แกปล่อยให้มันไม่สบายน้ำลายฟูมปากตายเบอ
ดำ ดำน้อยน้อยมันเสียใจนะคะเพราะว่า
นั่นอะไรอยู่ในมือคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันเนี่ยมันได้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วจบข่าว
ใบเปิดได้ไหม
แล้วแล้วในมือนั่นอะไรอะคะ
เรียกที่
อ๋อไปขโมยเขามาเขาไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันไม่รู้จัก
อ๋อ
แกไอ้นั่นเรียบร้อย